ตะกล้องเร็วตามก่อนตามก่อนเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้ว สวัสดีค่ะ คุณว่าจริงหรือไม่จริง
เรื่องอะไรคะ
นั่นแหละคุณจริงหรือไม่จริง
เรื่องอะไร
ผมถามแค่นี้จริงหรือไม่จริง
จริงก็ได้อะ
ใช่เหรอ ไม่จริงไม่จริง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ใช่ไม่จริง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 เอางี้ผมถามใหม่ดีกว่าตอบสั้นๆเลยจริงหรือไม่จริง
จริงจริงจริง
โอเคจบปะ
มันยังอีก
สะดวกไหมคะ เป็นรายการสัมภาษณ์ค่ะขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะเดี๋ยวรอคนก่อนก็ได้มาทุกคนเลยมา สวัสดีค่ะ อันนี้แก๊งอะไรคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ เร็วพูดเร็วทุกคนพูดพร้อมกันเลยเร็วแก๊งอะไรเร็ว
ราชการครับ
เอาขอพร้อมกันนะขอสวยๆนะพร้อมกันนะ3 4
ราชการครับ
ราชการครับ
เอ้ยมีพลังหน่อยเหมือนคนง่วงเลย3 4
ราชการครับ
โอ้โหสดใสจริงๆเลยคำถามสั้นๆเลย จริงไม่จริง
จริง
ค่ะ
จริงเหรอ
จริง
โอเคปะ
หา
เอ้า
ขออยู่ตรงไฟหน่อยนะจะได้หล่อๆทุกคนนะยืนตรงไฟหน่อยนะยืนตรงไฟหน่อยนะ คุณผู้หญิงมายืนกับเพื่อนหน่อยนะ
3 2
2 1สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่างครับช่างชื่ออะไรคะ
ชื่อทิพย์ชื่อเกม
บัตเตอร์
โอเคคำถามนะ สั้นๆเลยจริงไม่จริง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงโอเคจบปะ
ออกได้ปะ
อันนี้แนะนำตัวหน่อยใครเอ่ย
ทำไมแต่งตัวสวย
ชื่อกีนครับ
ชื่อเอียนครับ
ผมเอียนนี่
เอียนนะ
เอียนนะอันนี้อะไร
หมดแล้ว
อยู่ใกล้ๆผมนี่ถึงจะแบบ ไม่พูดด้วยมาไม่เป็นไรพร้อมนะคำถามของเรานะ
พร้อม
จริงไม่จริง
จริง
ไม่จริงครับ
คุณว่าจริงไม่จริง
จริง
จริงไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
เอาไม่ตอบปะ
หลวงพี่เสียงหาย
เสียงหายหรือเปล่า
หลวงพี่คอแตกแล้ว
เสียงหายเสียงหาย ปากขยับแต่เสียงไม่ออก
กล้องถ่ายไว้กล้องถ่ายไว้กล้องถ่ายไว้
สวดมนต์อยู่หรือเปล่า
ยานั่นแหละ
คุยกับแม่ซื้อเปล่าวะ
อย่างสีเหลือง
Yellow
กล้องถ่ายไว้กล้องถ่ายไว้อย่าเพิ่งขยับนะครับอย่าเพิ่งขยับนะครับ นะ
อย่างเตาอะครับ
อังโล
หลวงพี่พระภาษาอังกฤษนี่ว่าไงครับ
มั้ง
พระเครื่อง
ไม่จริง
ไม่ใช่
ย่ำถ่ายย่ำถ่าย ยินไหมตัวอะไรเนี่ย
แขนก็ทะลุ
กล้องถ่ายครับกล้องถ่ายก่อนกล้องถ่ายก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
อ๋อครับครับ
เสียเวลาชิบหายเลย
อยากรู้ว่า
ปล่อยอึ้งอยู่แล้ว
ทำไมเนี่ย
เหมือนให้กูมาเป็น background
ใช่ไหม
เอางี้
มาทำอะไรกันตรงนี้
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งครับ
เอางี้เดี๋ยวพอผมนับ3 2 1เดี๋ยวเราลงกระทืบหลวงพี่กับตากล้อง
นะครับผมก็คิดว่านะครับรายการของเรานะครับได้ให้ประโยชน์มากมายแก่เยาวชนเลยนะครับ
ประโยชน์
และตอนนี้นะครับ รายการของเรานะครับก็ใกล้จะปิด
お前はもう死んでいる。
Donate ให้ปีเตอร์ครับทำไมอ่ะทำไมต้อง donate ล่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เข้าใจไหม ได้สิอย่างนี้ต้อง donate เยอะๆแล้วล่ะ